พยายามให้ดีที่สุดที่จะให้กำลังใจตนเอง บางอย่างที่เรารู้ว่ายาก <coughs> แต่อย่าไปท่องบ่อย ท่องไปจิตมันก็จำว่าสิ่งสิ่งนี้ยาก และจิตมันก็จะยอมแพ้ จะลดความตั้งอกตั้งใจ จะลดความเชื่อมั่นในตนเองลง เราอาจจะใช้คำพูดว่ามันก็ประมาณหนึ่ง ลดคำว่ายากออกไป แต่ก็บอกกับจิตใจตนเองว่า แต่น่าจะได้อยู่นะ หรือต้องพยายามหน่อย พยายามฝึกบ่อยๆ ก็คงจะได้ ใช้คำพูดแบบนี้ เหมือนกับฝรั่งที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงคำว่า difficult ให้เขาก็จะใช้คำว่า it's challenging แบบนี้เป็นต้น เราก็พยายามทำเหมือนกับเขา บางทีเราก็ใช้ความรู้ของพวกชาติตะวันตกเข้ามาประยุกต์ในการให้กำลังใจตนเองก็ได้ เราจะต้องพยายามทั้งทางโลกและทางธรรม เราจะต้องรู้ว่าจิตของเรา เราจะต้องทำยังไงให้จิตของเรามีความพร้อมและมีศักยภาพที่ดี ทำยังไงเพื่อที่ให้จิตของตัวเองไม่ด้อยค่าตนเอง เพราะนั่นแหละมันเป็นการหมดกำลังใจที่มากกว่าการที่คนอื่นมาด้อยค่าเราเสียอีก เราจะต้องรู้เท่าทันการปรุงแต่งไปในทางลบในการด้อยค่าตนเองแบบนี้ และทุกอย่างในโลกใบนี้เราก็จะสามารถเรียนรู้ได้ โลกนี้กำลังก้าวเดินไปอย่างไม่หยุดนิ่ง ดังนั้นเราจะต้องเพิ่มความรู้ให้กับตนเอง หาสิ่งที่ชอบ หาสิ่งที่เราสนใจ และลองพยายามฝึกฝนอบรมกับมันดูไปพร้อมๆกับการปฏิบัติธรรมด้วย อะไรทำได้พยายามได้เราก็ทำ แต่ถ้าทำเต็มที่แล้ว เราก็ใช้ธรรมะในการปล่อยวาง นั่นแหละเราจะพบกับความสุขและความสำเร็จในทั้งทางโลกและทางธรรม
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ